ทุกคนในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะถามน้องไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ถามเต้ว่าถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงอยากเป็นอะไรเต้บอกว่าอยากเป็นนักบิน
ก็เลยได้บินเลยไหมครับเมื่อกี้
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพาเต้ไปบินเบาๆอะไร
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับเต้กับ ยี่สิบ Fact About เต้ อย่างนี้เหรอครับ
เออ ยี่สิบแป๊กก็บอกมีคืออย่างนี้พี่เต้คือแบบว่าแม่จะถามคำถามยี่สิบคำถามแต่ว่าในแต่ละคนเนี่ยก็จะมีภารกิจแตกต่างกันออกไป
อ๋อ อ่า
แต่วันนี้ยี่สิบแฟกของเต้คือเดี๋ยวเต้อยากต้องตอบคำถามแม่ห้าข้อเล่น disco tap หนึ่งครั้ง ลงมาตอบอีกห้าข้อเล่นปลาหมึกหนึ่งครั้ง
จริงเหรอ
แล้วก็ตอบอีกห้าข้อขึ้น disco tap แล้วก็ตอบอีกห้าข้อขึ้นปลาหมึกหนูจะต้องเล่นเครื่องเล่นสองอย่างนี้สลับกันไปกันมา
อันนี้จริงไหมพี่
อันนี้จริง
จริงเหรอ
จริง
โอ้ ผมคนเดียวเหรอ
เริ่มคำถามแรกถ้าเลือกเกิดได้อยากเลือกเกิดที่ไหนเพราะอะไร
อยากเกิดสวิตเซอร์แลนด์ครับ
เพราะ
เพราะว่าแบบธรรมชาติเขาสวยวิวสวยอะไรเงี้ยครับ
หน้าหนาวปีนี้สมมุติว่ามีหิมะตกที่ประเทศไทยอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
ถอดเสื้อแล้วก็เอาตัวไปอย่างเงี้ยทำเป็นรูปผีเสื้อ
และจริงๆแล้วเต้ชอบฤดูไหนมากที่สุด
ผมชอบฤดูร้อนครับเพราะว่าผมชอบว่ายน้ำเพราะว่าฤดูหนาวว่ายน้ำไม่ได้
เพราะอะไร อ่าในระหว่างนี้เราเดินไปด้วยไหมเดินไปด้วยไหม
ไปเลยเหรอ
แล้วสิ่งที่เต้ไม่ชอบมากที่สุดเลยที่เต้เกลียดมากที่สุดคือ
คืนนี้พี่แจนดอบ
แต่วันนี้ไม่ต้องเล่นแอนดอกไงเดี๋ยวเล่นอย่างอื่น
โอเคโอเคครับ
เมนูที่คิดว่าถ้าเรากินแล้วทำให้น้ำหนักลดลงเร็ว
ไก่ย่างครับ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
จริง ผมผมชอบกินพวกโปรตีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบไม่ค่อยกินแป้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกินไก่ย่าง
แสดงว่าถ้าเต้ลดน้ำหนักเต้ก็จะเจอไก่ย่างตลอด
ใช่ไก่ย่างทุกวัน
เขาห้าคำถามนะครับเต้
จริงเหรอ
ให้พี่เล่นเป็นเพื่อนไหม
ได้พี่เล่นนะ
ทุกคนในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะถามน้องไปเรื่อยๆนะ มาค่ะ เมื่อกี้ถามเต้ว่า เมื่อกี้ถามเต้ว่าถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงอยากเป็นอะไรเต้บอกว่าอยากเป็นนักบิน
ก็เลยได้บินเลยไหมครับเมื่อกี้
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพาเต้ไปบินกัน
ไปเลยเหรอ
ในระหว่างนี้เราจะถามคำถามไปด้วยระหว่างใส่กางเกงขาสั้นกางเกงขายาวชอบแบบไหน
ขายาวครับ
ทำไม
เพราะว่าหัวเข่าดำปิดหัวเข่า
อ่าทำกับข้าวหรือสั่งแกร็บ
สั่งแก๊บครับ
อ๋อ
ทำไม่เป็น
แล้วทำไมชอบท่าสั่งเจ๊สั่งเมนูอะไร
สั่งไก่ย่าง
ชอบกินไก่ย่าง
สั่งเช
ถ้าคิดถึงตัวเองในอนาคตคิดว่าตัวเองในอนาคตจะเป็นยังไง
อ้วนครับกินเยอะผมกินเยอะอ่ะ
อ๋อเป็นคนกินเยอะ
กินกินแล้วนอนอะไรเงี้ยครับ
เป็นคนชอบกิน
ใช่ครับ
อ่านในวันนี้เดินไปด้วยไหมใกล้ถึงจะเอาเข้าเราไปแล้วนะ
ไม่ ไม่เดินได้ไหม
สามสิ่งในไทยที่คิดว่าต้องทำซ้ำอ่ะ
คือกิน
และก็
กินเยาวราชกับเดินตลาดมือสองครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ไปทะเล
ถ้าเกิดว่าเลือกสัตว์เลี้ยงบนโลกนี้ได้หนึ่งอย่างอยากเลี้ยงอะไรอะไรก็ได้เลยนะ
โอ้จริงเหรอผมอยากเลี้ยงเสือสิงโตอะไรเงี้ย
เออ ทำไมอะครับ
เพราะว่าผมเห็นคลิปฝรั่งอะไรเงี้ยมันแลเชื่องดีอะ
อ่าแล้วสนใจเลี้ยงปลาหมึกไหม
ไม่ไม่ไม่สนใจ
อ่ะงั้นเราไปเลี้ยงปลาหมึก
เลี้ยงปลาหมึกพี่ต้องเลี้ยงผมเป็นไม้ดิ เบาๆได้ไหมครับ
ไหวไหมตี้
ไหวอยู่
แต่ยังหล่ออยู่แสดงว่าต่อได้อ่ะขอคำถามข้อต่อไปค่ะอยากบอกอะไรกับตัวเองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือปีหน้า
อยากจะบอกว่าให้สู้ๆครับรู้ว่าต้องเหนื่อยก็สู้ๆครับขอให้ทำเต็มที่
สิ่งที่ฮีลตัวเองได้ในวันที่เรามีความรู้สึกแย่ๆคืออะไร
คือ Netflix ครับนอนดูหนัง
ผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรบ้าง
เอ่อมี Dear Doctor The Series ครับคุณหมอครับผมมารับวิญญาณคนไข้ครับกับ เชือกป่านครับฝากด้วยนะครับ
เออหนึ่งสิ่งที่คนอื่นไม่รู้เลยเกี่ยวกับเราคืออะไร
ผมกินเยอะเขารู้กันไหมอ่ะ
เขารู้
เขารู้เหรอกินเยอะผมกินเยอะอ่ะ
เป็นคนชอบกิน
ใช่ครับ
เขารู้เพราะเต้กินเยอะตลอด
อ๋ออ๋ออย่างหนึ่งผมผมไม่กินหอยทอด
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ผมผมกินไม่ได้กินแล้วกินแล้วอ้วก
เพราะ จริงเหรอ
ตอนเด็กผมกินแล้วอ้วกก็เลยโตมาไม่กินเลย
แสดงว่าคือไม่กินเด็ดขาด
ใช่ครับหอยทอด
เปลี่ยนอะไรก็ได้ที่อยากเปลี่ยนในตัวเราหนึ่งอย่างเลือกเลย
อยากเปลี่ยนหุ่น
คุณ
อยากมีซิกแพค
แสดงว่าที่ผ่านมาไม่มีซิกแพคเลย
ไม่มีมีแต่พุงครับ
อ่ะเลือกเพื่อนระบายความในใจหนึ่งคนในวาบิซาบิคิดว่าอยากคุยกับใคร
ริว
ทำไม
เพราะว่าสนิทครับแล้วก็ไอริวเป็นคนที่ให้คำปรึกษาดีครับ
อ่าแสดงว่าที่ผ่านมามีอะไรก็คือจะปรึกษาจะคุยกับริวตลอดเลยแล้วถ้าให้เลือกเพิ่มอีกหนึ่งคน
ใช่ครับ แซนต้าครับ
แซนต้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหตุผล
เพราะว่าก็สนิทกันเหมือนกันครับ
แสดงว่าตอนนี้ในโมคือสนิทกับริวและแซนต้า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าตอนนี้เราถามไปแล้วทั้งหมดยี่สิบข้อเราเหลือคำถามอีกสามข้อแต่เราจะเก็บไว้ ถามหลังจากที่เต้เล่นเครื่องเล่นอีกหนึ่งเครื่องอะไรดี
รถไฟคุณปู่
อะไรอ่ะ
รถไฟคุณปู่พี่ที่ขับรอบๆอ่ะ
โอ้ยมันมันเกินไป
โอ้ยมามาหมุน
ไม่อันนี้มาล่านกเนี่ยนกที่พี่นกที่พี่เล่นอันแรกเลยอ่ะแต่มันขึ้นสูงมากเลยนะ
ไม่เอา มาหมุนไหมพี่
ปะโหม้าหมุนอ่ะม้าหมุนก็ได้ไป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 
อย่าอย่า
ให้เขาเลือกให้เขาเลือก
อย่าอย่า
เล่นด้วยม้าหมุน
มาหมุนอย่า
อ่ะคำถามข้อที่สิบแปดน้ำหอมที่เป็น signature ของเต้คืออะไร
ผมไม่ใช้น้ำหอม
จริงเหรอ
ใช่ผมใช้ครีมเด็กอะพี่ที่เป็นแบบจอร์นสันอะไรเงี้ยแล้วก็มาป้ายเสื้อให้มันเป็นกลิ่นเด็ก
จริงเหรอ
จริงพี่
ถ้าเต้เลือกเป็นเจ้าหญิงได้หนึ่งตัวและเป็นเจ้าชายได้หนึ่งตัวจะเป็นเจ้าหญิงอะไรและเป็นเจ้าชายอะไร
เออสโนไวท์ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพื่อนเยอะในป่าอะไรเงี้ยแบบ มีคนแคร์เยอะจะได้ไม่เหงาอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนครับ
แสดงว่าถ้าเป็นเจ้าชายอ่ะ
ไม่รู้จักอะพี่
ไม่รู้จักเจ้าชายเลย
ใช่ใช่พูดอะไรบ้างเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
เจ้าชายเขาก็เป็นแต่ส่วนใหญ่เจ้าชายเขาก็จะเป็นคู่กับใครอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อเจ้าชายอสูร
เจ้าชายโอ้โหทำไมอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาสุดท้ายแล้วเขาก็แบบว่า happy ending กับแฟนอะไรเงี้ยโดยที่เขาแบบไม่ต้องหล่อมากก็ได้อะไรเงี้ยมีชีวิตมีความสุข
อะไรบ้างที่อยู่ในกระเป๋าเราวันเนี้ย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีอะไรแล้วปกติของที่จะพกติดตัวตลอดเวลาคืออะไร
โทรศัพท์แล้วก็ แมสแบตสำรองลิปมันแล้วก็กระดาษซับหน้ามันครับ
อะไรที่เรารู้สึกว่าขาดไม่ได้เลยในการแบบ เดินทางไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
โทรศัพท์
อ่าโทรศัพท์แสดงว่าเป็นคนที่ติดโทรศัพท์เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ย
อ่ะสุดท้ายอยากบอกอะไรกับแฟนคลับ
ก็ อยากบอกว่าฝากติดตามผลงานด้วยนะครับซีรีส์ทั้งสองเรื่องแล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับช่อง Studio Wabi Sabi ครับผม จบไปแล้วนะครับกับ ยี่สิบ Fact About เต้นะครับผมเป็นไงบ้างอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามว่า อี พี ต่อไปเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ Fact ของใครนะครับผมอย่าลืม ติดตามนะครับ